ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่งได้แต่งงานกับเจ้าหน้าที่รัฐ แต่ใครจะรู้ว่าการแต่งงานในครั้งนี้กลับเต็มไปด้วยการหลอกลวง สุดท้ายแล้วในเหตุการณ์ครั้งนี้ เธอได้กลายเป็นนางเอกของเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่ทุกคนกำลังจะได้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือสำนักสืบลับ ยาพิษเป็นสิ่งที่ถูกค้นพบมาตั้งแต่ยุคโบราณ เผ่าพันธุ์ดึกดำบรรพ์และอารยธรรมยุคแรก ใช้มันเป็นเครื่องมือในการล่าสัตว์ เพื่อทำให้มั่นใจว่าเหยื่อหรือศัตรูของพวกเขาจะเสียชีวิต วันนี้เราจะเล่าถึงคดีที่ผู้ก่อเหตุเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ในสายตาของคนอื่น เขาคือข้าราชการที่มีงานมั่นคง แต่เพื่อบรรลุเป้าหมายของตนเอง เขากลับใช้ยาพิษที่สามารถพบได้ในธรรมชาติ กับคนที่นอนข้างๆเขา หลังจากที่แต่งงานกันได้เพียงแค่สองเดือน ยาพิษนี้ถูกใส่อยู่ในอาหารจานอร่อยที่วางอยู่บนโต๊ะอาหาร ซึ่งเป็นวิธีการก่อเหตุที่ลึกลับและน่ากลัว วันนี้เราจะมาทบทวนเส้นทางของคดีนี้ โดยย้อนเวลากลับไปในปี สองพันยี่สิบ กันค่ะ สถานที่เกิดเหตุอยู่ที่เมืองไถโจว มณฑลเจ้อเจียง ประเทศจีน เมืองนี้มีผลิตภัณฑ์จากการทำประมงทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์ และมีพืชผลทางเศรษฐกิจที่มีชื่อเสียงมากมาย อย่างไรก็ตาม ในวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันยี่สิบ ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นในเมืองเล็กๆแห่งนี้ พนักงานของร้านหนังสือแห่งหนึ่งในเมืองนี้ที่ชื่อว่าหวังลี่ลี่ได้หายตัวไป เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อสามวันก่อน วันที่ สิบ กันยายน ลี่ลี่บอกว่ามีธุระที่บ้านและขอลางานสามวัน แต่ในเช้าวันที่ สิบสี่ กันยายน เธอไม่ได้กลับมาทำงานตามปกติ อีกทั้งเธอยังไม่ได้โทรแจ้งกับหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับเหตุผลที่ไม่ได้มาทำงาน เพื่อนร่วมงานที่สนิทกับเธอที่ชื่อจาง ได้โทรและส่งข้อความไปหาเธอ แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับใดๆ หรือว่าเธออาจจะป่วย หรือมีเรื่องอะไรที่บ้านต้องการความช่วยเหลือ จางจึงรายงานเรื่องนี้กับบริษัทและตัดสินใจไปเยี่ยมลิลี่ที่บ้านเพื่อทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อจางมาถึงที่บ้านของลิลี่ เขาก็ได้เคาะประตู แต่ไม่ว่าจะเคาะเท่าไหร่ก็ไม่มีใครตอบกลับ เขากังวลว่าอาจจะเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นกับลิลี่ เขาจึงรีบเข้าไปขอความช่วยเหลือจากฝ่ายบริหารของชุมชน หลังจากยืนยันและตรวจสอบอยู่หลายครั้ง ฝ่ายบริหารก็ได้นำกุญแจพิเศษมาเปิดประตูบ้านของลิลี่ แต่ภาพที่เห็นก็ทำให้ทุกคนต้องตกใจ ลิลี่นอนอยู่กลางห้องนั่งเล่น มีฟองสีขาวออกมาจากปากของเธอ และเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว จางจึงรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจทันที ต่อมาตำรวจก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว พวกเขาได้ปิดกั้นที่เกิดเหตุและเริ่มทำการตรวจสอบ หลังจากตรวจสอบก็พบว่าในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้ และไม่มีสิ่งของสูญหาย พวกเขาจึงตัดความเป็นไปได้ของการโจรกรรมทิ้งไป ตามที่ครอบครัวของลิลี่บอก ลิลี่มีอายุเพียงแค่ สามสิบสี่ ปี เธอนิสัยดีและไม่มีปัญหาสุขภาพใดๆ เมื่อวันก่อน วันที่ สิบสาม กันยายน ครอบครัวยังได้โทรศัพท์คุยกับเธออยู่เลย แต่หลังจากผ่านไปแค่วันเดียว เธอก็กลับเสียชีวิตลง เมื่อดูจากลักษณะภายนอกของร่างกายลิลี่แล้ว ไม่พบร่องรอยการบาดเจ็บหรือการถูกทำร้าย ตำรวจจึงคาดการณ์เบื้องต้นว่าอาจจะเกิดจากโรคภัยหรือสาเหตุฉับพลันบางอย่างที่ทำให้เธอเสียชีวิต แล้วลิลี่เสียชีวิตได้ยังไงกันล่ะ เป็นอุบัติเหตุหรือโรคประจำตัว การที่จะทราบเรื่องนี้จำเป็นต้องมีการตรวจสอบร่างกายที่ละเอียดซะก่อน และในกระบวนการการตรวจสอบนี้เอง ที่ได้เปิดเผยความลับอันโหดร้ายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของคดีนี้ แต่ผลการตรวจของนิติเวชก็ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง เพราะเมื่อทำการตรวจสอบกระเพาะอาหารของลิลี่แล้ว ก็พบว่าการเสียชีวิตของเธอนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะพวกเขาได้พบสารพิษที่เป็นอันตรายจำนวนมากอยู่ในกระเพาะอาหารของเธอ แต่คำถามคือ สารพิษเหล่านี้เธอกินมันเข้าไปเอง หรือมีใครบางคนจงใจวางยาเธอกันแน่ เพื่อตอบคำถามนี้ ตำรวจจึงตัดสินใจเริ่มต้นจากการตรวจสอบความสัมพันธ์ของเธอก่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มหนึ่งได้ไปสอบสวนที่ทำงานของลิลี่ ลิลี่เป็นพนักงานร้านหนังสือธรรมดาธรรมดา งานของเธอคือการจัดเรียงหนังสือที่อยู่ในร้าน เพื่อนร่วมงานที่รู้จักเธอต่างบอกว่า เธอเป็นคนอ่อนโยน พูดน้อย และไม่เคยมีปัญหากับใคร ชีวิตประจำวันของเธอก็ดูเรียบง่าย คือไปทำงานและกลับบ้านตามเวลา ดังนั้นเมื่อเธอลางานและไม่กลับมาทำงานตามเวลาที่กำหนดไว้ เพื่อนร่วมงานจึงรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ ในการตรวจสอบความสัมพันธ์ทางสังคมของลิลี่ ตำรวจไม่พบว่ามีศัตรูหรือคนที่มีความแค้นกับเธอ แล้วในด้านความสัมพันธ์ส่วนตัวล่ะ ตำรวจได้ค้นพบอะไรหรือไม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกชุดหนึ่ง ได้เดินทางไปยังบ้านเกิดของลิลี่ และได้สอบถามพ่อแม่ของเธอ พ่อแม่ของลิลี่เป็นชาวบ้านธรรมดาในชนบท พวกเขาบอกว่าลิลี่ได้ไปทำงานที่เมืองอื่นนานแล้ว แต่เธอก็มักจะโทรหาพวกเขาอยู่บ่อยๆ แต่เมื่อสองเดือนก่อน ลิลี่ได้บอกพวกเขาว่าเธอได้จดทะเบียนสมรสแล้ว โดยปกติแล้วการแต่งงานเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ลูกสาวก็น่าจะพาแฟนกลับมาที่บ้านเพื่อแนะนำให้พ่อแม่รู้จัก หรือไม่ก็ให้ครอบครัวทั้งสองฝ่ายมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันสักครั้งก่อน แต่ลิลี่กลับบอกให้พ่อแม่ของเธอสบายใจว่า สามีของเธอเป็นคนที่เก่งมาก เป็นข้าราชการของรัฐและมีงานที่ค่อนข้างยุ่ง ดังนั้นทั้งสองคนจึงตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกันก่อน แล้วค่อยหาเวลากลับมาเยี่ยมพ่อแม่ และวางแผนจัดงานแต่งงานทีหลัง เหตุผลนี้ดูสมเหตุสมผลในสายตาของพ่อแม่ลิลี่ และพวกเขาจึงไม่ได้ซักถามอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ อีกทั้งในสายตาของพ่อแม่ชาวบ้านชนบทนั้น การที่ลูกสาวจะได้แต่งงานกับข้าราชการ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ส่วนลูกเขยที่พวกเขายังไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ลูกสาวได้บอกเพียงแค่ว่า ผู้ชายคนนี้แซ่ใต้ และเขาเคยแต่งงานมาก่อนหนึ่งครั้ง แต่สุดท้ายก็เลิกรากับภรรยาคนเก่าได้ด้วยดี ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ลูกสาวไม่ได้บอกอะไรกับพวกเขาเพิ่มเติมเลย ที่ทำให้ตำรวจแปลกใจก็คือ ดูเหมือนว่าลิลี่ได้บอกเรื่องการแต่งงานนี้กับพ่อแม่และครอบครัวของเธอฟังเท่านั้น เพราะแม้แต่เพื่อนร่วมงานของเธอก็ไม่รู้ว่าเธอได้แต่งงานแล้ว การแต่งงานนี้ไม่เพียงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ยังดูเป็นการแต่งงานที่เงียบมากอีกด้วย หรือลิลี่วางแผนจะแจ้งข่าวกับเพื่อนร่วมงานในวันที่งานแต่งงานใกล้มาถึง อย่างไรก็ตาม หลังจากได้เบาะแสนี้ ตำรวจจึงได้ตรวจสอบข้อมูลการสมรสของลิลี่จากสำนักงานทะเบียนสมรสทันที จากการตรวจสอบพบว่าสามีของลิลี่ชื่อใต้หลูหมิน เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและการวางแผนของเมืองไถโจว จากรูปถ่าย เขาใส่แว่นตาและดูเรียบร้อยมาก แต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจสงสัยก็คือ ทำไมหลังจากเกิดเหตุก็ไม่มีใครพบเห็นเขาคนนี้อีกเลย เมื่อพิจารณาจากการที่สองคนนี้เพิ่งแต่งงานกันได้เพียงแค่สองเดือน ความสัมพันธ์ในตอนนี้ของพวกเขาควรที่จะหวานชื่นมากๆ แต่ดูเหมือนว่าที่บ้านของลิลี่จะไม่มีร่องรอยการอาศัยอยู่ของผู้ชายคนนี้เลยแม้แต่น้อย หรือว่าสองคนนี้เพียงแค่จดทะเบียนสมรสแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจสงสัยมากยิ่งขึ้นก็คือ เหตุการณ์ที่ร้ายแรงขนาดนี้ได้เกิดขึ้นกับลิลี่ แต่ทำไมสามีของเธอใต้หลูหมินกลับไม่เคยปรากฏตัว แถมไม่เคยมีการเข้าแจ้งความเรื่องภรรยาของตนเองอีกด้วย พฤติกรรมแบบนี้น่าสงสัยมาก ตำรวจจึงมุ่งเป้าสืบสวนไปที่ใต้หลูหมินทันที หลังจากสืบสวนพวกเขาก็พบว่าใต้หลูหมินไม่มีท่าทีที่จะหลบหนี ตำรวจจึงตัดสินใจติดตามเขาอย่างลับๆ เพื่อสังเกตพฤติกรรมของเขาในช่วงหลายวัน ใต้หลูหมินเป็นข้าราชการที่มีลักษณะตรงตามแบบแผน เขาไปทำงานตรงเวลา อ่านหนังสือพิมพ์ และการทำงานของเขายังดูค่อนข้างผ่อนคลาย แต่หลังเลิกงาน ชีวิตของเขากลับดูน่าสนใจมาก ในสมุดรายชื่อผู้ติดต่อในโทรศัพท์ของเขา เขามีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกับผู้หญิงหลายคน และยังคงแสดงตัวว่าเป็นคนโสด เขาพาผู้หญิงสาวๆกลับไปที่ที่เขาพัก ซึ่งไม่ใช่บ้านของลิลี่ ทำไมคนที่แต่งงานกันแล้วถึงไม่อยู่ด้วยกัน ใครกันแน่ที่ต้องการปิดบังเรื่องการแต่งงานนี้ ตำรวจยังคงดำเนินการสอบสวนอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งความจากบริษัทประกันท้องถิ่นแห่งหนึ่ง ซึ่งโทรศัพท์สายนี้เองที่ทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดดูเหมือนจะมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผล และตำรวจก็ได้ตัดสินใจจับกุมตัวใต้ลูหมินทันที ที่แท้โทรศัพท์แจ้งความนี้มาจากบริษัทประกันที่สงสัยว่าลูกค้าที่ซื้อประกันจากบริษัทมีเจตนาที่จะฉ้อโกง และบุคคลที่ถูกสงสัยนี้ก็คือใต้ลูหมิน บริษัทประกันระบุว่าในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ ลิลี่ได้ทำประกันชีวิตกับบริษัทโดยมีมูลค่า สอง ล้านหยวน หรือประมาณ สิบล้านสามแสนสองหมื่น บาท ตอนนั้นผู้รับผลประโยชน์ในกรมธรรม์คือพ่อของลิลี่ ต่อมาลิลี่ได้แจ้งว่าตัวเองแต่งงานแล้ว และได้เปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์เป็นสามีของเธอแทน ซึ่งในกระบวนการการซื้อประกันนั้น เรื่องพวกนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ประกันจึงทำการเปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์จากพ่อของลิลี่เป็นใต้หลูหมินแทน แต่สิ่งที่บริษัทประกันคาดไม่ถึงก็คือ ใต้หลูหมินได้ติดต่อกับบริษัทเมื่อเร็วๆนี้ โดยแจ้งว่าภรรยาของเขาได้เสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุ และต่อมาเขาได้สอบถามถึงวิธีที่จะได้รับเงินประกัน หลังจากคุยกันเสร็จ เขาก็รีบไปที่บริษัทประกันเพื่อกรอกคำขอรับเงินชดเชยจากอุบัติเหตุส่วนบุคคล เมื่อได้รับคำขอเป็นลายลักษณ์อักษร บริษัทประกันก็เริ่มกระบวนการสืบสวนในทันที ทุกคนทราบดีว่าบริษัทประกันต้องเผชิญกับการเคลมประกันจำนวนมากทุกวัน เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงตัวแทนประกัน ผู้รับเรื่องจึงไม่พบความผิดปกติจากใบคำขอรับเงินชดเชย แต่เจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบการเคลมประกันกลับสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติทันที ประการแรก ประกันนี้ถูกซื้อไม่ถึง เก้าสิบ วัน ผู้ถือกรมธรรม์ก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ หากไม่ใช่เพราะไต้หลูหมินมายื่นคำขอรับเงินชดเชยที่บริษัทประกันนี้ ก็ยังไม่ได้มีการจ่ายเงินค่าเบี้ยประกันครั้งที่สามด้วยซ้ำ ประการที่สอง ผู้ซื้อประกันคือลิลี่ ซึ่งเป็นเพียงพนักงานร้านหนังสือ ครั้งแรกที่เธอทำประกันชีวิตก็ซื้อประกันที่มีมูลค่าสูงมาก ซึ่งไม่สอดคล้องกับรายได้ของเธอเท่าใดนัก จึงไม่เป็นไปตามหลักเหตุผล เจ้าหน้าที่ตรวจสอบการเคลมประกันได้เชื่อมโยงกรณีนี้กับคดีฉ้อโกงประกันที่คล้ายกันอย่างรวดเร็ว จึงตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจและมอบเอกสารที่เกี่ยวข้องกับกรมธรรม์ให้กับตำรวจเพื่อตรวจสอบ ตำรวจได้รับเอกสารสำคัญนี้ และตัดสินใจจับกุมไต้หลูหมินอย่างรวดเร็ว ไม่นานนัก ความจริงเบื้องหลังที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูเป็นทางการของไต้หลูหมินก็ถูกเปิดเผยออกมา เมื่อเผชิญหน้ากับการสอบสวนของตำรวจ ในตอนแรก ไต้หลูหมินได้พยายามปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เขายืนยันว่าตนเองเสียใจมากกับการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของภรรยา และยังสามารถให้หลักฐานยืนยันได้อีกด้วยว่า เขาอยู่ที่ไหนในระหว่างที่เกิดเหตุ แต่เมื่อทางตำรวจแสดงหลักฐานเกี่ยวกับกรมธรรม์ของประกันชีวิต และหลักฐานที่เขามีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกับผู้หญิงคนอื่น ไต้หลูหมินก็รู้ว่าตนเองไม่สามารถโกหกได้อีกต่อไป จึงยอมรับสารภาพเหตุการณ์ทั้งหมดกับตำรวจ แต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจตกตะลึงมากยิ่งขึ้น คือวิธีการที่ไต้หลูหมินใช้ ซึ่งไม่ใช่วิธีการที่คนทั่วไปจะคิดได้ เขาได้แสดงให้เห็นว่าการแต่งงานกับลิลี่เป็นเพียงแค่ขั้นตอนเล็กๆในแผนการของเขาเท่านั้น ในกระบวนการการก่ออาชญากรรมทั้งหมดของเขา เขาได้ใช้กลอุบายทุกวิธีที่เขามี ทั้งความเจ้าเล่ห์และการวางแผนที่ละเอียดถี่ถ้วน จนทำให้ทุกคนที่ได้ยินรู้สึกหวาดกลัวได้เลยทีเดียว ไต้หลูหมินในฐานะข้าราชการ เขาเป็นคนที่มีรายได้ดี และดูเป็นคนเรียบร้อย ทำให้เขาเป็นที่นิยมในหมู่ผู้หญิงส่วนใหญ่ เขาใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงหลายคนและมีความสุขกับการได้รับความชื่นชมจากพวกเธอ เขาใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือย แต่เมื่อเวลาผ่านไป เงินเดือนของเขาไม่เพียงพอกับการใช้จ่ายที่มากเกินไปของเขา แม้ว่าเขาจะเป็นข้าราชการ แต่เงินเดือนของเขาก็มีขีดจำกัด และเขาก็ไม่ได้มีรายได้ทางอื่นนอกเหนือจากการรับราชการอีกแล้ว ดังนั้นเขาจึงหันมาสนใจการลงทุนนอกงานประจำ เขาไม่เพียงแต่ซื้อหุ้น แต่ยังลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลมากมายอีกด้วย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากขาดประสบการณ์และไม่มีใครให้คำแนะนำ การลงทุนของเขาจึงขาดทุนอย่างรวดเร็ว เมื่อเขารู้ตัว เขาก็มีหนี้สินสูงถึง สองจุดหก ล้านหยวน หรือประมาณ สิบสามจุดสี่หนึ่ง ล้านบาทแล้ว เพื่อแก้ปัญหาทางด้านการเงินของตัวเอง ไต้หลู่หมินได้พยายามคิดหาวิธีต่างๆ เพื่อหาเงินมาเติมเต็มส่วนที่เขาเสียไป ตามปกติแล้ว คนที่ไม่มีเงินแต่มีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดี อาจหาผู้หญิงรวยเพื่อขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากพวกเธอได้ แต่ไต้ลูหมินไม่เลือกทางนั้น เพราะเขามีเวลาที่จำกัด เจ้าหนี้เร่งรัดเขาอย่างหนัก ดังนั้นเขาจึงคิดหาวิธีที่รวดเร็วที่สุดในการหาเงินจากผู้หญิงคนหนึ่ง และวิธีที่เขาคิดว่ารวดเร็วที่สุดก็คือการฉ้อโกงเงินประกัน แต่การฉ้อโกงเงินประกันนี้จำเป็นต้องมีเงื่อนไขว่า ผู้รับผลประโยชน์ต้องเป็นตัวเขาเองซะก่อน ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลย วิธีเดียวที่เขาคิดได้ก็คือ การแต่งงานกับผู้หญิงสักคนหนึ่งให้ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วทำให้เธอเสียชีวิตอย่างกระทันหันซะ หลังจากนั้นเขาก็จะได้รับเงินประกันในฐานะสามีของผู้เสียชีวิต ดังนั้นไต้ลูหมินจึงตั้งเป้าไปที่ลิลี่ ซึ่งเป็นผู้หญิงธรรมดาตามที่เขาเล่า เขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับลิลี่มาก่อน แต่ลิลี่มีความรู้สึกที่ดีต่อเขา และพ่อแม่ของลิลี่ก็อาศัยอยู่ที่บ้านเกิดของเธอ ทำให้ตอนนี้เธออยู่ตัวคนเดียว และมีความสัมพันธ์ทางสังคมที่ค่อนข้างเรียบง่าย ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจใช้ลิลี่เป็นเครื่องมือในการหาเงิน เขาใช้เสน่ห์ของตัวเองทำให้ลิลี่ตกหลุมรักเขา หลังจากนั้นเขาก็ได้ขอเธอแต่งงาน และก็ได้รับการตอบรับอย่างรวดเร็ว จากนั้นทั้งสองคนก็ได้จดทะเบียนสมรสในเวลาต่อมา เหมือนกับที่ลิลี่บอกกับพ่อแม่ของเธอ ไต้ลูหมินไม่ต้องการจัดงานแต่งงานที่เป็นทางการ เขาอ้างว่าตนเองงานยุ่งอยู่ตลอดเวลา และใช้ข้ออ้างนี้เพื่อหลีกเลี่ยงขั้นตอนการแต่งงานทั้งหมด รวมถึงการพบปะพ่อแม่ของลิลี่ด้วย การแต่งงานที่ไม่มีความรักย่อมไม่มีชีวิตคู่ที่แท้จริง การจดทะเบียนสมรสก็เพียงเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินประกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย หลังจากแต่งงาน ไต้ลูหมินยังคงอ้างว่าตนเองนั้นงานยุ่ง และคงจะยังจัดงานแต่งงานไม่ได้ ทำให้ทั้งสองคนไม่ได้อยู่ร่วมกัน และต่อมา ไต้ลูหมินก็สามารถโน้มน้าวให้ลิลี่ทำประกันชีวิตที่มีมูลค่าสูงได้สำเร็จ ลิลี่ที่ตกหลุมรักเขาโดยไม่เคยคาดคิดเลย ว่ากรมธรรม์ประกันชีวิตนั้นจะกลายเป็นตั๋วไปสู่นรกของเธอ และวิธีที่ไต้ลูหมินใช้ก็ช่างโหดร้ายและเจ้าเล่ห์มาก ไต้ลูหมินเล่าว่าเขาคิดอยู่นาน แต่สุดท้ายเขาก็ได้ตัดสินใจใช้วิธีที่สะดวกที่สุด นั่นก็คือการใช้สารพิษในการทำให้ลิลี่เสียชีวิต แต่สารพิษอย่างทันเลียมนั้น เป็นสารที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐ จึงทำให้เขาไม่สามารถหาซื้อได้ หลังจากค้นคว้าข้อมูลอยู่มากมาย เขาก็ค้นพบว่าหากกินสารพิษจากปลาปลากระเป้าเข้าไป โอกาสรอดชีวิตนั้นจะน้อยมาก และปลาปลากระเป้าก็เป็นอาหารที่นิยมในโต๊ะอาหาร อีกทั้งการใช้วิธีนี้จะไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้เลย อันดับแรกเราขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักเรื่องราวเบื้องหลังของปลาปลากระเป้ากันก่อนดีกว่าค่ะ ปลาชนิดนี้ถูกขนานนามว่าราชาแห่งปลา โดยชาวญี่ปุ่น เพราะเนื้อของมันมีความละเอียดอ่อนและอร่อยมาก เป็นปลาชั้นยอด การรับประทานปลาปลากระเป้าเข้าไปนั้นสามารถทำให้ถึงตายได้ มีการกล่าวกันว่าปลาปลากระเป้าหนึ่งตัวสามารถฆ่าคนได้ถึง สามสิบ คน และชาวจีนก็มีประวัติการกินปลาปลากระเป้าด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบ กฎระเบียบการจัดการสุขอนามัยผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำของจีนระบุชัดเจนว่าปลาปลากระเป้าเป็นอันตรายและห้ามนำเข้าสู่ตลาดอย่างเด็ดขาด อย่างไรก็ตาม ในปี สองพันสิบเจ็ด คำสั่งนี้ซึ่งมีผลบังคับใช้มานานกว่า ยี่สิบหก ปี ก็ได้ถูกยกเลิกไป ร้านอาหารหลายแห่งจะเสิร์ฟปลาปลากระเป้าสูตรพิเศษเฉพาะ เพื่อดึงดูดนักชิมจำนวนมากที่มาจากทั่วทุกสารทิศ สารพิษจากปลาปลากระเป้าเป็นสารยับยั้งการทำงานของระบบประสาท ซึ่งมีฤทธิ์ทำให้ชาและแรงกว่าโคเคนถึง หนึ่งร้อย เท่า และมีฤทธิ์ระงับอาการปวดแรงกว่าไดแลนตินถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เท่า อีกทั้งยังมีประโยชน์สำคัญในการช่วยให้เลิกสารเสพติดได้อีกด้วย เพราะมันสามารถทำให้ระบบประสาทชาโดยที่ไม่ทำให้เกิดอาการอยากยาได้ ตามคำให้การของไต้ลูหมิน เขาใช้เวลาและความพยายามอย่างมากในการหาซื้อสารพิษจากปลาปลากระเป้า แผนการของเขาเริ่มต้นขึ้นในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ เขาใช้ให้แฟนสาวคนหนึ่งที่ชื่อกง ไปซื้อสารพิษจากปลาปลากระเป้ามาโดยโกหกว่าเพื่อเอามาใช้ในการทดลอง ไต้ลูหมินได้เอาโทรศัพท์มือถือและซิมการ์ดใหม่ให้กับกง เพื่อให้เธอปลอมตัวเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเจิ้งโจว และติดต่อกับผู้ขายที่บริษัทช่างไห่ฮั่นเซียงไบโอเทค เพื่อซื้อสารพิษ สอง มิลลิกรัม การซื้อครั้งแรกสำเร็จ และต่อมาเขาได้ใช้วิธีเดียวกันนี้ซื้ออีก ห้า มิลลิกรัม ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สิบ มิลลิกรัม ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม และ ยี่สิบ มิลลิกรัม ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน และส่งไปยังสถานที่รับพัสดุในชุมชนแห่งหนึ่ง จากนั้นก็ให้กงไปรับพัสดุมา และส่งต่อให้กับเขา เมื่อไต้ลูหมินได้เครื่องมือก่ออาชญากรรมมาแล้ว เขาก็ต้องการหาวิธีทำให้ลิลี่กินมันเข้าไป หลังจากคิดอยู่พักหนึ่ง ไต้ลูหมินก็คิดออกมาว่าจะทำยังไง เขาตัดสินใจใส่สารพิษที่ซื้อมาลงไปในแคปซูลเปลือกไข่มุก แล้วแกล้งทำเป็นว่าเป็นอาหารเสริมบำรุงผิว และลิลี่ที่กำลังมีความสุขกับการแต่งงานใหม่ของเธอ ก็เชื่อใจสามีอย่างไม่มีข้อสงสัย เธอคิดว่านี่เป็นการแสดงความรักจากสามี ในวันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพันยี่สิบ ไต้ลูหมินได้มาที่บ้านของลิลี่ ทั้งสองทำอาหารร่วมกันอย่างมีความสุข ไต้ลูหมินไม่ลืมให้ลิลี่โทรหาครอบครัวที่บ้าน แน่นอนว่าเขาไม่ให้ลิลี่บอกครอบครัวว่าเขาอยู่ด้วย และเขาเองก็ไม่ต้องการคุยกับครอบครัวของเธอ โดยหาข้ออ้างมาเลี่ยง นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมครอบครัวของลิลี่ถึงมีการติดต่อปกติกับเธอก่อนที่จะเกิดเหตุ หลังจากกินข้าวและดูโทรทัศน์ด้วยกัน ไต้ลูหมินก็เอาแคปซูลเปลือกไข่มุกที่เขาเตรียมไว้ออกมาให้ลิลี่กิน เขาให้ลิลี่กินแคปซูลหนึ่งเม็ดก่อน ไม่นาน ลิลี่ก็เริ่มรู้สึกคลื่นไส้และอาเจียนออกมา หลังจากอาเจียนแล้ว ดูเหมือนว่าอาการของลิลี่จะดีขึ้นเล็กน้อย เมื่อเห็นแบบนั้น ไต้ลูหมินก็เริ่มรู้สึกกังวล เพราะคิดว่าถ้าพลาดโอกาสนี้ไป ไม่รู้จะต้องรอไปอีกจนถึงเมื่อไหร่ ดังนั้นเขาจึงหลอกล่อให้ลิลี่กินอีกสองเม็ด โดยบอกว่าอาจจะได้ผลดีกว่า ไม่นาน ลิลี่ก็เริ่มมีอาการผิดปกติ ร่างกายของเธอเริ่มชักกระตุกและอ่อนเพลีย ไต้ลูหมินในตอนนี้ไม่มีความกังวลใดๆ แต่กลับรู้สึกยินดีซะด้วยซ้ำ ภายในเวลาไม่ถึงห้านาที ลิลี่ก็ล้มลงกับพื้นและหยุดหายใจ ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวอย่างน่าสยดสยอง เรียกได้ว่าเธอจากไปอย่างทรมานมาก ในขณะนั้น ไต้ลูหมินได้วางแผนสร้างหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าตนเองไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ โดยการทำความสะอาดสถานที่เกิดเหตุ เก็บแคปซูลที่เหลือ และออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเขายังลบวีแชทของลิลี่และออกไปเที่ยวกับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นๆ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในภายหลังว่าตนเองไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ เรียกได้ว่าไต้ลูหมินยอมทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แม้กระทั่งการทำลายชีวิตของคนอื่นอย่างไร้ความเมตตา น่าเสียดายที่ลิลี่อาจไม่เคยรู้เลยว่าเหตุผลที่แท้จริงที่ชายคนนี้แต่งงานกับเธอคืออะไร จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต ในปี สองพันยี่สิบสอง ไต้หลูหมินถูกตัดสินประหารชีวิตในศาลชั้นต้น และคำตัดสินเดิมได้รับการยืนยันในศาลอุทธรณ์ ศาลเห็นว่าจำเลยไต้หลูหมิน ในฐานะผู้รับผลประโยชน์จากประกัน ได้ก่อเหตุทำให้ผู้ทำประกันคือหวังลี่ลี่เสียชีวิตโดยเจตนา เพื่อฉ้อโกงเงินประกัน การกระทำของเขาถือเป็นความผิดฐานเจตนาฆาตกรรมและฉ้อโกงประกัน ข้อกล่าวหาของฝั่งอัยการได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีมูลความจริง จำเลยไต้หลูหมิน วางแผนการกระทำความผิดอย่างมีเจตนา มีจิตใจที่ชั่วร้าย อีกทั้งแรงจูงใจในการก่อเหตุที่ไม่สามารถให้อภัยได้ วิธีการก่อเหตุที่แยบยล และส่งผลกระทบต่อสังคมอย่างร้ายแรง การก่อเหตุอาชญากรรมของเขาในครั้งนี้รุนแรงมาก สมควรได้รับการลงโทษขั้นสูงสุดตามกฎหมาย คำตัดสินทางกฎหมาย สุดท้ายทำให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษสูงสุดในศาลประชาชนกลางของเมืองไถโจว มณฑลเจ้อเจียง โดยไต้ลูหมินได้ชดใช้บาปของตนเองด้วยชีวิต คำตัดสินนี้อาจทำให้หลายคนรู้สึกถึงความยุติธรรม แต่ยิ่งไปกว่านั้น มันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงด้านมืดของมนุษย์ และการลุ่มหลงในเงินทอง คนเรายินดีที่จะจ่ายในราคาเท่าไหร่ก็ได้เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย นี่เป็นคำถามที่น่าคิดให้ลึกลงไป ในชีวิตของเราที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและภัยอันตรายต่างๆ เราต้องระมัดระวังด้านมืดที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดา เพื่อปกป้องคนและสิ่งที่เรารัก ความดีและความชั่วของมนุษย์อาจมีเพียงเส้นบางๆกั้นอยู่ และเส้นบางๆนี้สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นได้ ในกระบวนการก่ออาชญากรรมทั้งหมด ไต้หลู่หมินได้ใช้ทุกวิถีทางที่มี ไม่เพียงแต่สั่งซื้อเครื่องมือก่อเหตุทางออนไลน์ แต่ยังวางแผนให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ โดยหลอกล่อให้ภรรยากินแคปซูลที่เป็นพิษเข้าไป สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การกระทำที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่เป็นแผนการที่ถูกวางไว้อย่างละเอียดรอบคอบ เพื่อนำภรรยาของเขาไปสู่โลกแห่งความตายโดยที่เธอไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ในช่วงการเติบโตของเรา เราต้องพยายามเรียนรู้ที่จะมองคนให้ออก ความน่าเชื่อถือไม่ได้มาจากงานหรืออาชีพของคน ไม่ได้มาจากความร่ำรวยหรือความยากจนของครอบครัว แต่มาจากคุณธรรมของคนคนนั้น คนอย่างไต้หลู่หมิน นอกจากจะมีหนี้ก้อนโตแล้ว ยังเป็นคนที่มีจิตใจโหดเหี้ยมอีกต่างหาก เขายอมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เขาต้องการ ในตอนแรกเขาพูดจาไพเราะและยอมให้คุณพึ่งพาเขา หลังจากนั้นก็เข้าควบคุมคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณคิดว่าเขาดีกับคุณจริงๆ แต่แท้ที่จริงแล้ว เขาแค่ต้องการชีวิตของคุณเพื่อนำไปใช้หนี้ก้อนโตของเขา เมื่อรู้ว่ามีคนแบบนี้อยู่ในโลกของเรา ก็ชวนให้รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันที คำตัดสินของไต้ลูหมินอาจเป็นเพียงส่วนเล็กๆ แต่ยังมีอาชญากรรมอีกมากมายที่ยังซ่อนอยู่ในความมืด ในยุคที่เต็มไปด้วยความท้าทายและการทดสอบนี้ เราจำเป็นต้องเปิดตาให้กว้างขึ้น และมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทุกคนว่าจริงไหมคะ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคดีในวันนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคดีนี้บ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ และถ้าชอบวิดีโอเกี่ยวกับคดีจริงๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาในทุกตอน และช่วยกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ การสนับสนุนของทุกคนคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเรา ที่นี่คือ สำนักสืบลับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ